ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำก่อนซื้อ iPhone SE 3 นะครับ ก็มีน้องๆถามมาว่าถ้าจะเปรียบเทียบระหว่าง iPhone SE 3 นะครับ iPhone 12 mini iPhone 13 เนี่ย ทั้งสเปคและราคาอันไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับ ก็ไปหาข้อมูลมานะ แล้วก็เปรียบเทียบราคามือ 2 นะครับ ถ้าจะซื้อในส่วนของ SE 3 หรือจะเลือกเป็น iPhone 12 mini หรือ iPhone 13 mini นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าอันไหนน่าสนใจกว่ากันครับ ครับ ในส่วนของสเปคนะครับ จะเริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะครับ SE 3 นะครับ หน้าจอ 4.7 นิ้วนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 625 nit 12 mini นะครับ หน้าจออยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 625 nit นะครับ ส่วน iPhone 13 mini นะครับ หน้าจออยู่ที่ 5.4 นิ้ว ความสว่างอยู่ที่ 800 nit นะครับ ก็เยอะกว่าทีเดียวเลยครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ SE 3 เป็นแบบ Retina HD นะครับ iPhone 12 mini และ 13 mini เป็นแบบ Super Retina XDR ระบบ Wi-Fi เป็น 5G ทั้งหมดนะครับ ชิปที่ใช้นะครับ SE 3 และ 13 mini ใช้ A15 Bionic และ 12 mini ใช้ 14 Bionic ครับ ครับ ในส่วนของน้ำหนักนะครับ SE 3 อยู่ที่ 144 กรัม 12 mini อยู่ที่ 133 กรัม 13 mini อยู่ที่ 140 กรัม SE 3 และ 12 mini นะครับ เล่นวิดีโอได้ต่อเนื่อง 15 ชั่วโมงนะครับ 13 mini เล่นวิดีโอต่อเนื่องได้ 17 ชั่วโมงครับ ในส่วนของการป้องกันน้ำลึกนะครับ SE 3 นะครับ ได้ 1 เมตร 30 นาที mini 12 และ mini 13 ได้ 6 เมตร 30 นาทีครับ ครับ ในส่วนของกล้องนะครับ SE 3 กล้องหน้า 7 ล้านพิกเซล กล้องหลังมีตัวเดียว 12 ล้านพิกเซล mini 12 และ mini 13 นะครับ กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 2 ตัว 12 ล้านพิกเซลเท่ากันครับ ระบบเสียงนะครับ mini 12 และ mini 13 เป็น Dolby Atmos นะครับ และในส่วนของระบบชาร์จนะครับ จะมีแบบ MagSafe นะครับ ครับ ในส่วนของหน่วยความจำเริ่มต้นนะครับ SE 3 และ 12 mini นะครับ ความจำเริ่มต้นอยู่ที่ 64 จิกนะครับ ส่วน 13 mini นะครับ อยู่ที่ 128 จิกเลยครับ ก็ผมว่าเริ่มต้นมาจัดมาให้เยอะทีเดียวเลยนะครับ ครับ มาดูในส่วนของราคานะครับ สุดท้าย iPhone SE 3 นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 15,900 บาท มือ 2 ยังไม่มีนะครับ iPhone 12 mini นะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 21,900 บาท มือ 2 นะครับ เหลืออยู่ที่ 15,990 บาทนะครับ อาจจะมีลดกว่านี้อีกนะครับ ครับ ในส่วนของ iPhone 13 mini นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,900 นะครับ ราคามือ 2 อยู่ที่ 19,900 บาท อาจจะมีลดลงมากกว่านี้นะครับ ครับ พอมาดูในสเปคนะครับ 13 ดีที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ 12 นะครับ ส่วน SE 3 เนี่ยต่างกันตรงชิปนะครับ ถ้าดูในส่วนของราคานะครับ ผมเชียร์ iPhone 13 mini นะครับ เพราะว่าราคาจะลดลงกว่านี้อีกนะครับ 19,900 ถามเพื่อนแล้วนะครับที่เปิดร้านแล้วก็ถามหลายๆร้านนะครับ ราคามีตกกว่านี้นะครับ เพราะว่ามินิไม่ค่อยมีคนนิยมนะครับ ขนาดมินิ 12 ออกมาไม่เท่าไหร่นะครับ ลดเหลืออยู่ที่ 15,900 บาท ใครที่สนใจเครื่องเล็กจอเล็กนะครับ สเปคดีผมแนะนำ iPhone 13 นะครับ ฟันธง 100%เลยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า